เอาละค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงอนาคตอันใกล้นี้เอง คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่กำลังจะมาถึง ซึ่งพอที่ดูข้อมูลที่เตรียมกันมาแล้วบอกตามตรงว่ามีทั้งเรื่องที่น่าตื่นเต้น แล้วก็เรื่องที่อืมน่ากังวลมากๆตนกันไปเลยค่ะ
ใช่เลยครับ มีหลายมิติมาก
เรามีทั้งหมดวิเคราะห์เศรษฐกิจไทยที่ตัวเลขออกมาแล้วน่าใจหายเหมือนกัน มีรายงานภาพรวมเศรษฐกิจอาเซียนจากธนาคารพัฒนาเอเชียหรือ เอ ดี บี ไปจนถึงเรื่องที่ชี้ให้เห็นว่าการเมืองในภูมิภาคของเราเนี่ยกำลังจะร้อนขึ้นอีกครั้ง
ครับ
วันนี้เราเลยจะมาลองย่อยเรื่องทั้งหมดนี้ดูว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น แล้วทิศทางของไทยกับอาเซียนกำลังจะไปทางไหนกันแน่
ใช่เลยครับมันเหมือนการต่อจิ๊กซอว์ภาพใหญ่เลยนะ คือแต่ละชิ้นส่วนทั้งตัวเลขเศรษฐกิจที่ชะลอตัว การเปลี่ยนขั้วผู้นำในอาเซียน ความตึงเครียดเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ มันดูเหมือนเป็นเรื่องแยกๆกัน แต่พอเอามาวางข้างๆกัน เราจะเริ่มเห็นว่าทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเลย
อือหือ
แล้ววันนี้เราจะมาหาความเชื่อมโยงตรงนั้นกันครับ
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพเศรษฐกิจของบ้านเราก่อนเลยดีกว่า ดิฉันไปสะดุดกับบทวิเคราะห์ของคุณพิพัฒน์เหลืองนฤมิตชัย จากเกียรตินาคินภัทรที่เขาคาดการณ์ว่า จี ดี พี ไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะโตแค่ หนึ่งจุดหก ถึง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองค่ะ
โอ้โห
ใช่ค่ะ คือมันลดลงจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่คาดว่าจะโต สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ ตัวเลขนี้มันบอกอะไรเราบ้างคะ
มันบอกว่าเรากำลังอยู่ในภาวะที่โตต่ำอย่างน่าเป็นห่วงมากครับ แต่สิ่งที่ผมว่ามันทรงพลังกว่าตัวเลขนะ คือคำที่คุณพิพัฒน์ใช้
คำว่าอะไรคะ
เขาบอกว่าสถานการณ์เศรษฐกิจไทยตอนนี้คือ บุญเก่าอ่อนแรง และบุญใหม่ยังไม่มี
โห
ซึ่งผมว่ามันเป็นคำที่สรุปภาพได้เจ็บปวดแต่ก็ตรงจุดมาก
คำนี้คมจริงๆค่ะ บุญเก่าอ่อนแรง พอพูดถึงบุญเก่าเราก็คงนึกถึงการท่องเที่ยวเป็นอย่างแรกเลยใช่ไหมคะ
ๆ ใช่ครับ
ที่เคยเป็นเหมือนเครื่องยนต์หลักแบกเศรษฐกิจเรามาตลอด มันอ่อนแรงลงขนาดนั้นเลยเหรอ ทั้งๆที่นักท่องเที่ยวก็ดูเหมือนจะกลับมาแล้ว
กลับมาจริงครับ แต่ไม่ได้กลับมาแบบที่จะสร้างการเติบโตแบบก้าวกระโดดได้เหมือนเมื่อก่อนแล้ว คือตอนนี้การท่องเที่ยวทำหน้าที่เป็นเหมือนฐานค้ำยันเศรษฐกิจไม่ให้ทรุดลงไปกว่านี้
เป็นฐานค้ำยันไม่ใช่ตัวขับเคลื่อนแล้ว
ใช่ครับ ไม่ใช่ตัวที่จะฉุดให้เราพุ่งไปข้างหน้าได้อีกต่อไปแล้ว มันเหมือนกับว่าเราวิ่งมาจนเกือบจะชนเพดานศักยภาพของมันแล้วนะครับ
อ๋อ
ทั้งจำนวนนักท่องเที่ยวที่รับได้ แล้วก็การใช้จ่ายต่อหัวที่มันไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
เข้าใจเลยค่ะ พอเครื่องยนต์เก่าเริ่มแผ่ว แต่เครื่องยนต์ใหม่ยังไม่มานี่เอง และที่น่ากังวลไปกว่านั้นคือ ในบทวิเคราะห์มีการใช้คำที่แรงมาก เขาบอกว่าไทยอาจถูกมองเป็นคนป่วยคนใหม่ของเอเชีย หรือ the new sick man of Asia
ครับ คำนี้แรงมาก
โห คำนี้มันทั้งแรงแล้วก็น่าเจ็บปวดมากนะคะสำหรับคนไทยที่เคยภูมิใจกับเศรษฐกิจเสือตัวที่ ห้า มาตลอด พอมาได้ยินคำว่าคนป่วยคนใหม่ มันรู้สึกเหมือนเรากำลังถอยหลังจริงๆ
ครับ
มันสะท้อนอะไรได้บ้างคะว่าทำไมมุมมองจากข้างนอกถึงมองเราไปถึงขนาดนั้น
มันสะท้อนว่าปัญหาของเรามันไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจชะลอตัวชั่วคราวแล้วครับ แต่มันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่สะสมมานาน
สะสมมานาน
จนเริ่มแสดงอาการออกมาพร้อมๆกัน ประเด็นแรกเลยคือความสามารถในการแข่งขันของภาคการผลิตจริง ๆ ของเรามันติดลบ
ติดลบเลยเหรอคะ
ครับ แม้ตัวเลขส่งออกโดยรวมจะยังดูเป็นบวกได้บ้าง แต่นั้นอาจเป็นเพราะราคาสินค้าเกษตร หรือปัจจัยอื่น ๆ แต่ถ้าดูที่แก่นของภาคอุตสาหกรรม เรากำลังมีปัญหาจริง
เหมือนกับว่าเราผลิตของที่โลกไม่ต้องการแล้ว หรือว่าผลิตได้ไม่ดีเท่าคู่แข่ง อย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ๆ ส่วนหนึ่งก็เป็นแบบนั้นเลยครับ บวกกับปัญหาที่ สอง ที่เป็นเหมือนระเบิดเวลาคือกับดักหนี้ครัวเรือนที่สูงมากๆ
อือหือ
มันทำให้คนไม่กล้าใช้จ่าย ไม่กล้าลงทุนกำลังซื้อในประเทศมันฝืดเคืองไปหมด และที่ร้ายที่สุด ซึ่งเป็นเหมือนคลื่นสึนามิเงียบ ๆ ที่ค่อยๆ ก่อตัวมานานแล้วก็คือ โครงสร้างประชากรครับ
เรื่องสังคมสูงวัย ที่เราพูดกันมาเป็น สิบ ปีแล้ว แต่ดูเหมือนจะยังไม่มีทางออกที่ชัดเจนเลยนะคะ
ใช่ครับ และตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องของอนาคตอีกต่อไปแล้ว ประชากรวัยทำงานของไทยได้ผ่านจุดสูงสุดไปแล้ว และกำลังลดลงเรื่อย
นั่นก็หมายความว่าทั้งกำลังแรงงานแล้วก็กำลังซื้อในภาพรวมของประเทศ ก็มีแต่จะหดตัวลง
ๆ ถูกต้องครับ นี่คือปัญหาเชิงโครงสร้างขนาดใหญ่ที่นโยบายกระตุ้นระยะสั้นอย่างการแจกเงินไม่สามารถเยียวยาได้เลย มันเหมือนการให้ยาแก้ปวดกับคนที่เป็นโรคเรื้อรังอะครับ
ฟังดูแล้วเหมือนเรากำลังเผชิญกับพายุหลายลูกพร้อมกันเลยนะคะ แต่ในความมืดมิดก็ยังพอมีแสงสว่างอยู่บ้างใช่ไหมคะ เรื่องบุญใหม่ที่เราต้องรีบสร้าง
ยังพอมีความหวังครับ และความหวังนั้นมาจากการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ หรือ เอฟ ดี ไอ ที่เริ่มไหลเข้ามาในอุตสาหกรรมใหม่ๆ ที่เป็นเทรนด์ของโลก อย่างเช่น การสร้าง Data Center ขนาดใหญ่เพื่อรองรับ เอ ไอ และก็ Cloud Computing ซึ่งไทยเรามีจุดเด่นด้านภูมิศาสตร์
อ๋อค่ะ
หรืออุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี และการผลิตแบตเตอรี่ ที่เรายังมีศักยภาพในการเป็นฐานการผลิตสำคัญของภูมิภาค รวมถึงอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ต้นน้ำที่ยังแข็งแกร่งอยู่
แต่คำถามคือบุญใหม่เหล่านี้มันจะโตได้เร็วและใหญ่พอที่จะมาทดแทนบุญเก่าที่กำลังจะหมดแรงได้ทันเวลาหรือเปล่านี่สิคะ
นั่นคือโจทย์ใหญ่เลยครับ
ซึ่งพอฟังปัญหาโครงสร้างของไทยแล้วก็อดคิดไม่ได้ว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลก ปัญหาเศรษฐกิจโลกที่ว่ามันส่งผลกระทบกับเพื่อนบ้านเราเหมือนกันไหมคะ หรือว่ามีแค่ไทยที่อาการหนักเป็นพิเศษ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะมันจะช่วยให้เราเห็นภาพชัดขึ้น รายงานล่าสุดของ เอ ดี บี ก็เพิ่งปรับลดคาดการณ์การเติบโตของเศรษฐกิจอาเซียนโดยรวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ลงมาเหลือแค่ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ทั้ง สอง ปีเลยครับ
อ๋อ อ
ซึ่งก็ถือว่าชะลอตัวลงจากที่เคยคาดการไว้ก่อนหน้านี้เหมือนกัน
แสดงว่าทั้งภูมิภาคก็โดนผลกระทบเหมือนกัน สาเหตุหลักๆ คืออะไรคะ
ปัจจัยภายนอกเป็นหลักเลยครับ เอ ดี บี ชี้ไปที่อุปสงค์ระดับโลกที่อ่อนแอลง และความไม่แน่นอนด้านการค้าที่สูงขึ้นครับ
อือฮึ
โดยเฉพาะผลกระทบจากนโยบายกีดกันทางการค้า กำแพงภาษีของสหรัฐที่ทำให้บรรยากาศการค้าโลกไม่ค่อยดีนัก ซึ่งมันก็กระทบกับกลุ่มประเทศที่พึ่งพาการส่งออกเป็นหลัก อย่างในอาเซียนเต็มๆ
แล้วถ้าเจาะเป็นรายประเทศล่ะคะ ใครอาการหนักใครยังไปไหวบ้าง
ภาพมันค่อนข้างหลากหลาย
ค่ะ
อย่างเวียดนามที่เคยเป็นดาวรุ่งพุ่งแรง ก็ยังถือว่าแข็งแกร่งมากนะครับ
ค่ะ
แต่ก็ถูกปรับลดคาดการณ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ลงมาเหลือ หกจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์จากผลกระทบเรื่องภาษีเหมือนกัน
ค่ะ
ส่วนฟิลิปปินส์นี่น่าสนใจมาก คาดว่าจะยังโตได้ถึง ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
โห สูงมาก
ใช่ครับ เพราะเศรษฐกิจเขาพึ่งพาอุปสงค์ในประเทศเป็นหลัก เลยได้รับผลกระทบจากปัจจัยภายนอกน้อยกว่าคนอื่น ขณะที่มาเลเซียกับสิงคโปร์ซึ่งเป็นเศรษฐกิจเปิด ก็คาดว่าจะชะลอตัวลงตามสภาพแวดล้อมภายนอกที่แย่ลง
แล้วของไทยล่ะคะ ในรายงาน เอ ดี บี เขามองว่ายังไง ตรงกับนักวิเคราะห์ในบ้านเราไหม
ตรงกันเป๊ะเลยครับ
หรอคะ
ครับ เอ ดี บี คาดการณ์การเติบโตของไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไว้ที่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์เท่ากันพอดี โดยให้เหตุผลเรื่องการส่งออกที่ลดลง การบริโภคและการลงทุนภาคเอกชนที่อ่อนแอ
อืม
ซึ่งพอเราเอาตัวเลขมาวางเทียบกันแบบนี้ เวียดนามโต หกจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ฟิลิปปินส์ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์อาเซียนโดยเฉลี่ย สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์แต่ไทยโตแค่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์
โห
คำว่าคนป่วยคนใหม่ของเอเชีย มันก็เลยยิ่งแจ่มชัดขึ้นมาในภาพนี้แหละครับ
ชัดเจนเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่เราโตช้า แต่เรากำลังถูกทิ้งห่างจากเพื่อนบ้านไปเรื่อยๆ แต่ในรายงานก็ยังบอกว่ามีปัจจัยที่ช่วยพยุงเศรษฐกิจของภูมิภาคเอาไว้อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แม้ลมจะแรงแต่เรือของอาเซียนหลายลำก็ยังมีเครื่องยนต์สำรองที่ดีอยู่ นั่นก็คืออุปสงค์ภายในประเทศที่ยังแข็งแรงในหลายประเทศ การลงทุนภาครัฐในโครงการโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ที่ยังเดินหน้าต่อเนื่อง
ค่ะ
และความพยายามในการปฏิรูปเชิงโครงสร้าง เพื่อดึงดูดการลงทุนใหม่ๆ ปัจจัยเหล่านี้แหละครับ ที่ช่วยให้ภูมิภาคโดยรวมยังมีความยืดหยุ่นและไม่ทรุดลงไปมากกว่านี้
ค่ะ มันเหมือนกับว่าภาพรวมเศรษฐกิจของภูมิภาคกำลังอยู่ในภาวะเปราะบาง ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่แย่มาก ที่จะต้องมาเจอกับความไม่แน่นอนทางการเมือง แต่ดูเหมือนว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อาเซียนกำลังจะเจอเรื่องนั้นเต็มๆเลย
ใช่เลยครับ
กับการที่ฟิลิปปินส์จะขึ้นมาเป็นประธานอาเซียน
ใช่ครับ และการขึ้นรับตำแหน่งของฟิลิปปินส์ครั้งนี้ ก็มีเบื้องหลังที่น่าสนใจมาก เพราะตามคิวแล้วจริง ๆ ต้องเป็นเมียนมา แต่ด้วยวิกฤตความรุนแรงในประเทศที่ยังไม่มีความคืบหน้าใด ๆ ตามฉันทามติ ห้า ข้อที่อาเซียนตกลงกันไว้
เอ๊ะ เดี๋ยวค่ะ ขอขัดนิดนึงค่ะ ไอไอฉันทามติ ห้า ข้อเนี่ย ช่วยทวนสั้นๆ ได้ไหมคะว่ามันคืออะไร
อ๋อ ได้เลยครับ มันคือแผนที่ผู้นำอาเซียนตกลงกันเมื่อปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ เพื่อหาทางคลี่คลายวิกฤตในเมียนมา หลักๆก็คือเรียกร้องให้ยุติความรุนแรง ให้ทุกฝ่ายเจรจากัน และให้อาเซียนส่งทูตพิเศษเข้าไปช่วยอำนวยความสะดวก
ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วรัฐบาลทหารเมียนมาก็ไม่ได้ให้ความร่วมมือเลย แผนนี้เลยล้มเหลวโดยสิ้นเชิง
อ๋อ
ทำให้อาเซียนต้องตัดสินใจข้ามวาระการเป็นประธานของเมียนมาไป แล้วก็ให้ฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นคิวถัด Navigating our future together.
แต่มีเสาหลักหนึ่งที่ดิฉันอ่านแล้วสะดุดใจมาก คือรากฐานแห่งสันติภาพและความมั่นคง หรือ Peace and Security Anchors การชูเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นธงนำมันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าคะ
มีความหมายอย่างยิ่งยวดเลยครับ ในแวดวงการทูตนี่แทบจะอ่านตรงกันหมดเลยว่า นี่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากๆจากฟิลิปปินส์ว่าพวกเขาตั้งใจจะลากประเด็นข้อพิพาทในทะเลจีนใต้ ขึ้นมาเป็นวาระสำคัญของอาเซียนอย่างเต็มตัว
อืม
ทำให้มันเป็นประเด็นพหุภาคี ไม่ใช่เรื่องที่ฟิลิปปินส์ต้องเผชิญหน้ากับจีนตามลำพังอีกต่อไป
นั่นหมายความว่าเรากำลังจะเห็นการเปลี่ยนเกียร์ครั้งใหญ่ของอาเซียนเลยสิคะ จากเดิมที่ประธานคนก่อนอย่างมาเลเซียในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เน้นเรื่องเศรษฐกิจเป็นหลัก มาสู่โหมดความมั่นคงเต็มรูปแบบ
แนวโน้มสูงมากครับ และมันแตกต่างจากแนวทางของมาเลเซียอย่างสิ้นเชิงเลย คือมาเลเซียเน้นเรื่องเศรษฐกิจ การมีส่วนร่วมอย่างทั่วถึง ความยั่งยืน แต่ฟิลิปปินส์กำลังจะเอาเรื่องที่เปราะบาง และเป็นที่ถกเถียงกันมากที่สุดขึ้นมาบนโต๊ะ
แล้วแบบนี้มันจะท้าทายสิ่งที่เรียกว่า ASEAN Centrality หรือความเป็นแกนกลางของอาเซียนไหมคะ
ท้าทายโดยตรงเลยครับ เพราะท่าทีของฟิลิปปินส์ในปัจจุบันที่ใกล้ชิดกับสหรัฐมากเป็นพิเศษ
ค่ะ
อาจถูกจีนมองว่าเป็นการพยายามใช้เวทีอาเซียน เพื่อขยายอิทธิพลของยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกของสหรัฐ
แล้วมันจะสร้างความแตกแยกภายในอาเซียนเองไหมคะ เพราะไม่ใช่ทุกประเทศที่จะเห็นด้วยกับแนวทางแข็งกร้าวต่อจีนแบบฟิลิปปินส์
แน่นอนครับ ประเทศอย่างกัมพูชาหรือลาว ที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับจีน คงจะไม่สบายใจนัก และนี่คือบททดสอบครั้งสำคัญของวิถีอาเซียน หรืออาเซียน Way ที่เน้นการปรึกษาหารือ การหาฉันทามติ และการไม่แทรกแซง
อือฮึ
หลักการที่เคยใช้ได้ผลมาตลอดนี้ จะสามารถรับมือกับความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ ที่ร้อนแรงขนาดนี้ได้หรือไม่
แนวทางของฟิลิปปินส์นี่เหมือนจะสวนทางกับเอกสาร ASEAN Outlook on the Indo-Pacific ที่อาเซียนเคยตกลงกันไว้ด้วยใช่ไหมคะ
สวนทางกันอย่างชัดเจนเลยครับ เอกสารชิ้นนั้นมีหัวใจสำคัญคือการพยายามทำให้อินโดแปซิฟิกเป็นภูมิภาคแห่งการเจรจาและความร่วมมือ แทนที่การแข่งขัน
Dialogue and cooperation instead of rivalry.
ใช่ครับ แต่สิ่งที่ฟิลิปปินส์กำลังจะทำอาจเป็นการสาดน้ำมันเข้ากองไฟ และทำให้ภูมิภาคนี้กลายเป็นการแข่งขันอย่างเต็มรูปแบบมากขึ้นไปอีก
เป็นการเปลี่ยนสไตล์ที่น่าสนใจมากนะคะ เพราะถ้ามองย้อนไปที่ประธานคนก่อนอย่างมาเลเซียในปี สองพันห้า หกสิบแปด เขาก็มีผลงานที่จับต้องได้ในเชิงสร้างสรรค์นะ อย่างเช่นการอำนวยความสะดวกในการลงนามข้อตกลงสันติภาพกัวลาลัมเปอร์ ระหว่างไทยกับกัมพูชา
ครับ
ซึ่งนายกอันวาอิบราฮิมก็ย้ำจุดยืนของวิถีอาเซียนชัดเจนว่า มาเลเซียเป็นแค่ผู้อำนวยความสะดวก ไม่ใช่การแทรกแซง
ถูกต้องครับ นั่นเป็นตัวอย่างคลาสสิกของการใช้บทบาทประธานอาเซียนในแบบดั้งเดิมเลย รวมถึงการรับติมอร์เลสเตเข้าเป็นสมาชิกอาเซียนลำดับที่ สิบเอ็ด อย่างเป็นทางการ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมในยุคของมาเลเซีย
อืม
ซึ่งพอเราเอาภาพทั้งหมดมาต่อกัน เศรษฐกิจที่เปราะบางทั้งของไทยและของภูมิภาคกำลังจะต้องมาเผชิญหน้ากับสภาพแวดล้อมทางการเมืองที่อาจจะตึงเครียดขึ้นอย่างมหาศาลภายใต้การนำของฟิลิปปินส์ มันเป็นปีที่น่าจับตามองอย่างยิ่งจริง ๆ ครับ
สรุปแล้ววันนี้เราเห็นภาพชัดขึ้นมากเลยนะคะ เศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กำลังมีโจทย์ใหญ่ที่ต้องหาเครื่องยนต์ตัวใหม่มาขับเคลื่อนการเติบโตให้ทัน ท่ามกลางเพื่อนบ้านที่ยังวิ่งเร็วกว่าเรา
ครับ
ขณะที่ภาพรวมของอาเซียนเองก็ถูกกดดันจากเศรษฐกิจโลกที่ไม่แน่นอน และที่สำคัญที่สุด ภูมิทัศน์ทางการเมืองในภูมิภาคกำลังจะเปลี่ยนไปอย่างมีนัยสำคัญ ภายใต้การนำของฟิลิปปินส์ที่พร้อมจะใช้แนวทางที่แข็งกร้าวขึ้น So what does this all mean? แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอย่างไรคะ
มันหมายความว่าเรากำลังเผชิญกับสิ่งที่เรียกว่า perfect storm หรือพายุที่สมบูรณ์แบบครับ
โอ้
ที่แต่ละประเทศกำลังเผชิญอยู่ และอีกด้านคือความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์จากภายนอก ที่กำลังถาโถมเข้ามา
พายุสองลูกที่กำลังจะพัดเข้ามาปะทะกัน
ในเวลาเดียวกันเลยครับ
เป็นภาพที่น่ากังวลมากจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ ดังนั้นผมอยากจะทิ้งประเด็นสุดท้ายให้ได้ไปขบคิดกันต่อ คำถามที่สำคัญที่สุดสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และอาจจะอีกหลายปีข้างหน้าก็คือ ท่ามกลางความท้าทายที่ซับซ้อน และถาโถมเข้ามาพร้อมกันแบบนี้ วิถีอาเซียนที่เน้นฉันทามติ ความยืดหยุ่น และการไม่แทรกแซง ซึ่งเคยเป็นจุดแข็งที่ช่วยให้ภูมิภาครอดพ้นจากวิกฤตต่างๆ มาได้ในอดีตนั้น
ค่ะ
ในวันนี้มันจะยังคงเป็นจุดแข็งที่ใช้ได้ผลอยู่หรือไม่ หรือมันจะกลายเป็นข้อจำกัดที่ทำให้อาเซียนเคลื่อนตัวช้าเกินไป จนรับมือกับปัญหาที่ซับซ้อนและเร่งด่วนในโลกยุคใหม่ไม่ทันท่วงที
เป็นบทพิสูจน์ครั้งสำคัญเลยนะคะ
ใช่ครับ นี่คือบทพิสูจน์ครั้งสำคัญที่อาเซียนจะต้องตอบให้ได้ครับ